Mari kita saksikan perayaan 20 tahun Chibi Maruko.
何でもかんでもみんな踊りを踊っているよ。お鍋の中からインチキおじさん登場。いつだって忘れないエジソンは偉い人。そんなの常識。タッタタラリラピーシャラピーシャラパッパパラパピーシャラピーシャラパッパパラパピーシャラピーシャラおへそがちらり。ピーシャラピーシャラパッパパラパピーシャラピーシャラ踊るポンポコリンピーシャラピーお腹が減ったよ。あの子もこの子もみんな急いで歩いているよ。電信柱の陰からお笑い芸人登場。いつだって迷わないキオスクは駅の中。そんなの夢。
โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TawanSensei กันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการเปิดกล่องสุ่มน้องมารุโกะจังกันนะครับ เพื่อเป็นการตอบรับกระแส Space Molly ตอนนี้นะครับ ก็คือคนกลับมาฮิตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว Space Molly 400% นะครับ บ้านเราก็เลยคิดว่าเราจะเปิดน้องที่เราชอบเนาะก็คือน้องมารุโกะจังนะก็น่าจะเข้ากับบ้านเรามากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นธีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับโดยความพิเศษนะครับของน้องมารุโกะจังเนี่ยก็คือจะเหมือนกับกล่องสุ่มทั่วๆไปเลย
ใช่
ก็คือมีให้ลุ้นหน้าเนาะว่าเราจะได้หน้าอะไรนะครับ โดยที่หน้าน้องเนี่ยก็จะมีหน้า A B C นะครับ โดยหน้า A เนี่ยก็จะเป็นหน้าปกติของน้องนะครับ
ปกติ
แล้วก็หน้า B ก็จะเป็นหน้ายิ้มเนาะเป็นตาอีอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็หน้า C นะครับ หน้า C ก็จะเป็นหน้าคล้ายๆหน้าพิเศษนะครับ ก็คือเป็นหน้าเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์เนาะ เป็นเด็กซนๆซ่าๆซนๆนะ ถ้าเกิดเรานึกถึง character ของน้องมารุโกะจังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหนูน้อยจอมซ่านะครับ มารุโกะจังเนาะ ก็ <laughs> มีคนบอกว่าเป็นชินจังใส่วิกนะ <laughs> ก็เป็นเด็กน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ หน้า A เนี่ยนะครับหน้า A เนี่ยจะมีโอกาสได้ 70% นะครับน้องมารุโกะนะครับกล่องสุ่มน้องมารุโกะเนี่ยหน้า A เนี่ยโอกาสที่เราจะได้หน้า A 70% นะครับหน้า B เนี่ยนะครับ 20% เนาะ <laughs> หน้ายิ้มเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้ด้วยนะครับหน้ายิ้มเนี่ย 20% ส่วน หน้า C <laughs> หน้า C แค่ 10% เองนะซึ่งก็เป็นหน้าที่เราอยากได้มากที่สุดเลยนะครับคิดว่าหลายๆคนน่ะก็คงอยากจะได้หน้า C กันมากนะครับซึ่งเป็นคล้ายๆเป็นหน้าพิเศษเนาะเพราะว่ามันหายากมากนะครับแค่ 10% เองนะครับ นะก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะ
แกะเลย
แกะกล่องน้องเลยนะครับเนาะน้องก็ชื่อเนี่ยชิบิมารุโกะจังนะครับมารุโกะจังนะครับนะ
อืม
ก็ อันนี้ก็ เป็นกล่องใหม่เลยนะครับที่ยัง ไม่ได้แกะนะเดี๋ยวเรา แกะเลยแล้วกันเนาะเราไม่อยากเอาคัตเตอร์กรีดแล้วนะครับ
เราอยากแกะ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆ แกะตาม รอยซีลนะครับก็ถ้าเป็นซีลจากโรงงานนะครับซีลจะเรียบร้อยนะครับซีลจะเรียบร้อยเลยเราดูได้เนาะมันไม่ใช่ซีลใหม่เนาะ แล้วก็มี แกะเลยนะครับเพราะเรา กะจะเก็บเองนะเราชอบน้องมากเลยนะครับ
มาลุ้นนะ
แกะซีลข้างนอกออก แกะซีลข้างนอกออกก่อนนะครับ
ว้าว
น้องก็จะเป็น กล่องแบบนี้นะครับ นะแล้วก็มีเทปมาอีกทีนึงนะครับเทปข้างบนนะครับ ก็มีอยู่3ด้านนะครับที่เป็นฝาเปิดตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับแล้วก็ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะ อันนี้ด้านหลังนะลุ้นนะว่าเราจะได้หน้าไหนนะครับ หน้า A B C นะ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะ น้องสวยมากเลยนะโดนมารุโกะตกเนาะ character ของน้องเนี่ยก็จะเป็นเด็กแบบใส่เอี้ยม
หยุด หมุน
<laughs> เด็กใส่เอี้ยมสีแดงโอเค
หมุน
<laughs> ไม่มีฐานหมุนนะ <laughs> ก็เลยใช้มือหมุนนะ ก็เนาะเขาจะได้เห็นนะ <laughs> นี่นะครับ ก็จะได้เห็นนะว่าเป็นเด็กใส่เอี้ยม <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้แล้วกันนะ
หมุนแกะ
โอเคเนาะ
หมุนหมุน
หมุนมาด้านหน้าเนาะแล้วเดี๋ยวแกะเลยนะแกะเลยนะโอเคตื่นเต้นอ่ะ <laughs>
แกะ
ตัดซีนด้านนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราตัดซีนด้านนี้ก่อน โอ้ยลุ้น แล้วก็ซีนด้านบนนะครับ โอเค สวยงาม ก็ซีลด้านนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ค่อยค่อยๆตัดนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดมาอย่างนี้นะครับ มีคนแนะนำนะครับว่า
แน่นอน
เปิดกล่องให้ใช้ไม้บรรทัดนะครับ สอดเข้าไปนะ ฝากล่องจะได้ไม่ยับนะครับ
อ๋อ
ครับ อันนี้เนาะ แล้วเราก็ ค่อยๆเปิดอย่างนี้ หน้าน้องจะอยู่ด้านไหนเนาะ ลุ้นอะ ลุ้น อุ๊ย
มีการ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับ นะ เป็นการ์ดของน้องนะ
อุ๊ยเธอ
อุ้ย
เธอเฮ้ยว่าจ๋า
อุ้ย
ว่าจ๋า ว่าจ๋า
อุ้ย
ว่าจ๋า
เรา จะยังไม่ดูการ์ดแล้วกันนะครับ เพราะเราเปิดกันสดๆเลยเนาะ เดี๋ยว <laughs> หน้าอยู่ด้านไหนนะ
นั่นนี้
อยู่ด้านนี้ เดี๋ยวให้เราให้ คนผู้ชมดูก่อนนะครับว่าเราได้หน้าไหนเนาะ คือผมยังไม่เห็นนะ จริงๆ เพราะว่าเพิ่งแกะเนาะ โอเคนะ คือถ้าได้หน้าซีคือดีใจมากๆเลยนะครับเนี่ย หน้าอยู่ด้านนู้นใช่ไหม โอเค นะ อุ้ยดีใจมากเลยอะเราโชคดีเหรอ
โอ้ยเธอ น่าสิ
วันนี้หวยออกด้วย ขออนุญาตดูแล้วกันครับ
น่าสิ
โอ้ย โอ้ยส่งท้ายนะครับ คือเราไม่ค่อยมีดวงเรื่องหวยเลยเนาะ ดีใจอะดีใจ ดีใจเหมือนเปิดได้หน้า secret เลยนะครับ
พอเห็นตาเพื่อแบบ
นี่นะครับ น่ารักมากเลยนะ โอ้ยแล้วเราก็ชอบน้องมากๆด้วยนะครับ เราชอบมารุโกะมากด้วยนะครับ เนาะ ก็ เป็นเด็กที่ character เหมาะกับบ้านเรามากเลยนะครับ เนาะ ก็ ดีใจมากเลยเนาะ
เปิดเปิดน้องเลย
<laughs> เปิดน้องเลยนะ น้องมาแบบนี้เลยนะ
อุ้ย
น้องมาแบบนี้เลย ข้างๆก็จะเป็นปืนน้องนะครับ เดี๋ยวเราแกะ พลาสติกก่อน คือบอกว่าโอกาสได้ทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือ 10% เท่านั้นเองที่จะได้หน้า C เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะได้หน้า A หรือไม่ก็หน้า B กันนะ
ดี
โอเคนะ คือเราก็โชคดีมากเลยนะ โอ้ยดีใจมากเลยนะ ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะดีใจกับเราด้วยเนาะ เดี๋ยวนะครับ ผมตัดซีลน้องก่อนนะ พยายามแบบว่าไม่ให้โดนกล่องน้องเลยนะครับ โอเค เพราะเรา มีประสบการณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวด้านนี้อีกด้านหนึ่งเนาะ โอเค โอเค นะครับ คือความพิเศษของกล่องสุ่มนะครับ ก็คือเราได้ลุ้นเนาะ เราได้ลุ้นแล้วก็ที่ลุ้นมากๆเลยก็คือตัว Secret นะครับ หรือเป็นตัวลับอย่างเงี้ย ซึ่งตัวน้องมารุโกะเนี่ยก็ได้ลุ้นด้วยนะครับ เหมือนกล่องสุ่มเลยนะครับ ก็คือลุ้นว่าเราจะได้หน้าอะไรนะครับ ถ้าเป็นตัว Secret ทั่วไปเนี่ยที่เป็นตัว 100% เนี่ยนะครับ พอถ้าได้หน้า Secret เนี่ยนะครับ คือเขาจะแปะซีลไว้เยอะนะครับ เราต้องตัดซีล3อันเลยนะครับ ถ้าได้หน้า Secret เนี่ยก็คือจะขายกันราคาสูงมากๆเลยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยน้องมอลลี่ 400% เนี่ยก็คนก็กลับมาตามกันเยอะมากๆเลยเนาะ เหมือนที่เรามีตัว Care Bear เนาะ Care Bear ก็จะ มี A Lot Bear นะครับ มี A Lot Bear มี Care Bear แล้วก็มี Gummy Bear นะครับ ก็อันเซตนั้นก็น่ารักมากเลยนะครับ แต่ว่า <laughs> เรา ขอเลือกเปิดน้องมารุโกะก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรา หลงรักน้องมากๆเลยนะโอเค คือตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากเลยอะแล้วก็ดีใจมากเลยตอนนี้ดึงได้แล้วนะ เนี่ยดึงได้แล้วนะ เพราะว่าเราแกะตัว
อันนี้คือ
เทปออกแล้ว อันนี้เป็นปืนน้องเนาะ อันนี้เป็นปืนน้องนะ ปืนน้องสีเหลือง คือสีเนี่ยต้องบอกว่าทำมาดีมากๆเลยนะครับ ทำมาดีมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรา
จึ๊บ นี
นี่เอาน้องออกมาแล้วนะครับ
่
อันนี้ก็จะเป็น
น้องลิง
กันชื้นเนาะ เอาวางไว้ข้างๆก็ได้นะครับ น้องจะปกติมอลลี่จะมาพร้อมถุงใส่เนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นถุงผ้านะ คือสีน้องเนี่ยเป็นสีแบบทำมาแบบดีดีมากๆเลยนะครับ เนี่ย อันเนี้ยนะ ก็ ดีใจอะยังตื่นเต้นอยู่เลยเหมือนถูกหวยเลยเนาะ
เราลุ้นแต่กันตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้วันที่ 31 กรกฎาเนาะหวยออกวันนี้นะ
31 กรกฎาคม
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นวันเข้าพรรษาเนาะ
อันนี้มีตัวเลขไหม มีตัวเลขในกล่องไหม
เดี๋ยวมีในการ์ดนะครับ ในการ์ดเขาน่าจะบอกเนาะ
ในการ์ดเหรอ
อันนี้ก็แกะน้องออกมาแบบนี้นะ
ตุ้ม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 
ติดอะไรมุ้ย
ติดมือน้อง
ติดอะไรมุ้ย
ติดมือน้อง
โอเค ค่อยๆแกะ
โอ้ปุ้งปุ้งปุ้ง้โอ้ย
โอ ย โอ้โห สีสวยมากๆเลยนะครับ
ติดมือน้อง
เพื่อนๆคือสีสวยมากๆเลยเนาะ เนี่ยคือทำมาดีมากๆเลยนะ แล้วก็ ถัง ไอพ่นข้างหลังเนาะ เป็นสีเมทัลลิกนะครับ อันนี้ก็เป็นสีแดงด้านเนาะ อันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ คือแบบ
โชคด
<laughs> โชคีดีมากเลยนะ ดีใจมากเลยนะ ที่ได้ตัวนี้ให้ทุกๆคนได้ดูไปพร้อมกับเราอะนะ แล้วก็โอเคมากๆเลยนะ เนี่ย ชอบสีน้องนะ เท้าเขาก็ขยับได้มือขยับได้นะครับ แต่เรายังไม่ได้แกะถุงเนาะ
แกะ
เดี๋ยว <laughs> เราตื่นเต้นมากขออยู่กับน้องนานๆหน่อยแล้วกันเนาะ เนี่ยคือแบบว่า แล้วก็พิเศษนะ ก็คือหน้าน้องนะ ก็จะ เปิดได้มาแล้วก็เป็นน้องมอลลี่เนาะคือเดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูเนาะให้เพื่อนๆดูก่อนเราเลยนะตึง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 โอ้ยหน้าน้องแบบนูนมากเลยเพื่อนๆแบบ
อ่ะ หนึ่ง มาดูดิอยากดูโอ้ยน่ารัก
โอ้ยสวยมาก สวยมากเลยนะสีคือทำมาดีมากเลยนะน้อง ปัดแก้มมาด้วยเนาะแล้วก็เนี่ยนะ น้องมอลลี่มี character นะ
แต่แก้มชมพูเลย
ปากจะจืดๆหน่อยนะน่ารักมากเลยนะน่ารักมากเลยนะแล้วก็ความพิเศษของน้องมารุโกะอย่างที่บอกเนาะหมวกนะครับเขาจะเป็นหน้าน้องแต่ละแบบนะอย่างที่บอกเมื่อกี้หน้า
หลายหน้า
A หน้า B แล้วก็หน้า C ก็คือหน้านี้นะครับ เสียงน้องเป็นอย่างนี้เองนะเพื่อนๆไม่ได้หักนะ
เสียงเหมือนหักแต่ไม่หัก
<laughs> เสียงเหมือนจะหักนะแต่ไม่หักนะ
ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว
โอเค เดี๋ยวเราแกะนะโอ้หน้าดูดิดูหน้าแบบว่าเจ้าเล่ห์มากเลยนะ
ปิ้ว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 
<laughs> โอ้ยมีคนแกะปืนน้องแล้วนะครับปืนน้องจะสีเหลืองอย่างนี้นะจริงๆก็ไม่ใช่ปืนเนาะเป็นกล้องเนาะเป็นกล้องถ่ายสมัยก่อนถ่ายวิดีโอเนาะ เงี้ย
ใกล้ๆไหมขอติดตาม น่ารักที่สุดเลย
น่ารักที่สุดเลยนะนี่นะ ข้างหลังก็จะมีตัวหนังสือเขียนนะครับ เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ
น้องถือปืนชี้
เดี๋ยวก็
ถือปืน
แกะมือน้องเลยเนาะ แกะมือน้องมานี่ถุงีมือนะไม่ใช่สีขาว
น่ น้องถืออะไรมาเนี่ย
ธรรมดานะเป็นสีเมทัลลิกสีขาวๆนะครับ
น้องถืออะไรมา
ก็อันนี้น่าจะติดกาวไว้
อ๋อ
ติดกาวกันไว้เนาะเพราะว่าเป็นข้างที่ถือปืนนะเดี๋ยวเราแกะนะน้องจะได้ลองถือปืนเนาะ โอเค
ชบว้าว
ว้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแกะพลาสติกเลยเนาะ พลาสติกกันตรงนี้นะ
ตรงนี้ต้อง
ค่อยๆแกะ นะ
อืม
แกะเนาะ ก็ แกะเลยนะเดี๋ยวเราแกะเลยนะครับ แกะเลยแล้วก็เดี๋ยวเปิดหน้าก่อนเนาะ แป๊บนึงเดี๋ยวใส่ให้นะ โอเค
น่ารักมากมากเลยค่ะ
เนาะ โอ้ยสีคือทำมาดีมากเลยนะครับทำมาดีมากๆเลยนะ ก็ตรงนี้ก็ นี้แล้วก็ใส่ปืนนะ ปืน <laughs> เอาใส่นะ คือแบบทนุถนอมมากเลยนะเปิดดอฟฟี่ยังไม่ขนาดนี้เลยนะ <laughs>
ไหนดอฟฟี่เธออยู่ข้างหลังใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวเอาน้องมา เอาน้องตัวเล็กมาด้วยเนาะน้องฮานะ ก็เดี๋ยวปืนใส่ตรงนี้ก็ แป๊บหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวใส่ให้ลงล็อก แป๊บนึงนะครับ เหมือนจะเป็นแบบ ล็อกเขาเนาะ เรียบร้อย
นี่ปิ้วปิ้ว เออ
มาแล้วอ่ะให้ จับไว้เนี่ยโอเค
ปิ้วปิ้ว
นี่ เราพาน้องฮานะมาด้วย
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
มาเล่นกับน้อง
มาเล่นกับน้องมอลลี่หน่อย
มารุโกะ
สวัสดี เรา
มารุโกะมารุโกะ
ชื่อมาโลโกนะ
มารุโกะ
เราชื่อมาโลโกนะ
Space Molly Maruko มาแล้ว ดีใจมากเลยได้หน้าซีด้วย
ยินดีที่ได้รู้จักนะแล้วก็ปิดหน้าหน่อย
จิ้มจมูก เฮ้ย
ยินดีที่ได้รู้จัก
เฮ้ยเธอเจ้าเล่ห์จังเลย
ยินดีที่รู้จักนะ เชอะเราไม่อยากคุยกับเธอหรอก ชอบ
น้องหันนะชอบไหม เฮ้ยน่ารักมากเลย
สวัสดี
ยินดีที่มาที่บ้าน
สวัสดีนะสวัสดี
เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ
เย่ ชอบมาก
ให้น้อง
ตอนเปิดครั้งแรกเห็นตาแล้วแบบ ดูสิใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวเราแกะการ์ดเนาะ ว่าการ์ดน้อง
แล้วเปิดหน้าน้องไว้ไหมเดี๋ยวเปิดนี้ดีกว่าอันนี้แหละ
ได้อันนี้โชว์หน้าซี
โชว์หน้าโชว์หน้าโชว์หน้าซีโชว์หน้าซี ถ้าเซมไงนะ
<laughs> เราไม่ได้ secret น้องอาเนียนะแต่ว่าเราก็ได้หน้าพิเศษ
เออ
ของน้องมารุโกะจังนะ
มารุโกะ แค่นี้ก็ดีใจสุดๆตอนเปิดถุงมาเห็นตา
แค่นี้ก็ดีใจมากนะเพราะว่า มันน่าจะยากโอ้การ์ดสวยมากเลยนะเพื่อนๆการ์ดแบบว่ามีความแบบ ดำแล้วแบบ ดูหรูอะ
ข้างในเป็นไงข้างใน
ลื่นๆแบบว่านุ่มๆอะ
อืม
การ์ดเนี่ยนุ่มๆเนาะ
ก็ทำดีนะก็ใส่ใจรายละเอียด
แล้วก็ใช่ๆเนี่ย คือแบบ เนี่ยการ์ดทำมาแบบ ซองมันดูดีดูหรูเลยเนาะจริงๆอ่ะคือก็ถือว่าคุ้มค่านะ
อืม
เราเนี่ยต้องบอกว่าเราซื้อน้องมาที่หลังนะเป็นปีเนาะน้องออกมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับแต่ว่าเราเพิ่งมาเริ่มเล่นกล่องสุ่มกันเนาะแล้วก็
อืม เราเพิ่งมาโดนมอลี่ตก
เพิ่งมาเก็บเนาะนี่ก็จะเป็น
ว้าว
คล้ายๆ Certificate เนาะชิบิมารุโกะจังนะ 400% นะครับแล้วก็มีรหัสมาให้นะครับ Product ID นะ ตรงนี้นะ
ไหนดูที่ออกไหมวันนี้ <laughs> ลงท้ายด้วยอะไรนะ
<laughs> หวยออก ใครจะไปลุ้นนะใครจะไปลุ้นเนาะมี2 3 5นะครับ
มี ห้า จะทันไหม
235 เนาะ
จะทันไหม
เย็นนี้นะเนี่ยนะครับอันนี้ที่เป็นการ์ดเนาะคล้ายๆเป็น certificate น้องนะคือแบบว่าต้องชมนะว่าทำมาดีมากเลยนะแล้วก็สวยมากๆจริงๆนะอันเนี้ยแบบคือไม่ได้อวยนะ <laughs> คือแบบสวยจริงดูดิเนี่ย
ใช่
นะ เนี่ยสวยสวยจริงตรงเนี้ยเป็นทอง
อืม มันนูนๆใช่ไหม
นูนๆนะทองนูนๆนะตัวหนังสือนูนๆนะตัวหนังสือพ่นแบบ คล้ายๆสีดำ คือสวยอะนะครับนะตัว แม้แต่ตัว QR code นะ Void นะครับที่เป็น Certificate นะมันมีรหัสมาให้เลยนะเนี่ยนะครับคือสวยมากๆเลยเนาะไม่มีแล้วนะอ๋อมี
มีอะไรอีกอ่ะ
อีกใบหนึ่ง
มีอะไรอ่ะ
อุ๊ย <laughs> อุ๊ย
อย่าทำตกใจ
อุ๊ย
ใบเสร็จ
อุ๊ยนี่
อ๋อหน้า
นี่ นี่นะครับก็คือเป็นน้องมารุโกะ มารุโกะ
มาโกะหน้าซีหน้าซี
เฮ้ยนี่เป็นหน้า C ด้วยหน้า C ในการ์ดก็เป็นบอกนะครับในการ์ดก็บอกนะว่าเป็นหน้า
ในการก็บอก
C เนาะดูตรงหมวกน้องเนาะก็จะมีตาเนาะจะมีตานะใครได้หน้า A ก็จะเป็นหน้า
ใช่ค่ะโชว์หน้าเลย
A ใครได้หน้า B ก็จะเป็นหน้า B นะครับส่วนหน้า C ก็เป็นหน้า C เนาะ
ชอบเสียงอ่ะ
ก็เป็นหน้า C เนาะ เปิดหน้าน้องน้องน่ารักมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ชอบมากเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้เนาะเราก็จะเป็นรูปเนาะเป็นรูปน้องให้ดูนะครับนะอีกจะได้ดูใกล้ๆเนาะชัดๆเนาะ
ใช่
ว่าน้องน่ารักมากเลยจริงๆเนาะ พอดีนะเราซื้อกล่องมาแล้วนะครับเราก็จะใส่กล่องเลย <laughs> ดีใจมากเลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมช่อง TawanSensei นะครับ ก็อยากให้เรา ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเปิดกล่องอะไรบ้างนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะครับในการกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe เรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเรา ก็พยายามจะตั้งใจทำคลิปดีๆนะครับต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่รับชมเรามาจนจบคลิปนะครับถ้าพูดนานไปก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีตื่นเต้นจริงๆเนาะ
ใช่
<laughs> ได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะ
ได้ลุ้นไปพร้อมกันกับเพื่อน
กล่องสุ่ม blind box เนี่ยเราได้ลุ้นเนาะโอเคนะครับไว้พบกันใน EP หน้านะครับสำหรับในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ๆค่ะ แกจะยมแก้วบายบาย อันยองฮ่อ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 
<laughs> ปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้า อ้าย
ทำหน้าดิทำหน้าดิ
<laughs> อันนี้มอลลี่ตัวตึงนะ <laughs> ตัวตึงตัวเต็มวัยมากเลยนะ
อันนี้น้องมอลลี่อันนี้พี่มอลลี่
อันนี้น้องมอลลี่นะพี่ก็นะโอเคนะ
นี่น่ารักมากเลยอะ บายบาย
บ๊ายบาย
Good
โอเค
Good.
ตื่นเต้นอะ
อุ้ย
ตอนที่เปิดแล้วเห็นหน้าน้องอะเห็นตาบอกรีบดูกล่องเลยว่ามีตัวไหนมั่งไม่มีไงบอกว่าไม่เจอ
ดีใจมากเลย
เหมือนที่เราบอกว่าวานนี้ได้ตัวซีกลับมาแน่ๆเลยนะ บ๊ายบาย <laughs> อันยัง
なんでもかんでもみんな踊りを踊っているよ。お鍋の中からインチキおじさん登場。いつだって忘れないエジソンは偉い人。そんなの常識。タッタタラリラピータラピータラパッパパラパピータラピータラパッパパラパピータラピータラおへそがちらり。ピータラピータラパッパパラパピータラピータラ踊るポンポコリンピータラピーお腹が減ったよ。ピータラピータラパッパパラパピータラピータラ踊るポンポコリンピータラピーお腹が減ったよ。